สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับบรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะ Perfectcar ลาซานแปดสิบเจ็ด ของเรารายการรีวิวผลิตภัณฑ์รถเข้าใหม่นะครับผมพบกับปักผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับพี่ วันนี้ต้องบอกว่าผมมาเอาใจคนที่ต้องการผ่อนสบายผ่อนเบา เบากว่ามอไซค์นะ ก็คันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งร้อย บาทผ่อน สามพัน ก็สามารถทำได้นะครับพี่คันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า E ปี ศูนย์ห้า นะจ๊ะพี่ หนึ่งจุดห้า E ปี ศูนย์ห้า ครับผมใช้เงินออกรถ หนึ่งร้อย แล้วก็ ยิ้มอะไรยิ้มอะไรน้ำแข็งใสมายิ้มเลยนะ ครับผมผ่อน สามพัน ครับพี่ผ่อน สามพัน ได้รถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ขับไปบนท้องถนนหล่อๆอย่างนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการหารถคันแรกให้คนในบ้านใช้หรือว่าจะดูใช้เองหรือว่าเป็นรถจ่ายตลาดรถเรียกว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่สามารถ มีที่จอดที่ง่ายนะครับแล้วก็จะไปต่างจังหวัดอะไรพวกนี้สามารถเดินทางไปได้นะครับรถที่ออกจาก Perfectcar ของเราเราตรวจเช็คความพร้อมไม่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายการนะพี่รถเราดีรถห่วยๆเราขายไม่ได้จริงๆครับคือพี่ออกรถจากโชว์รูมผมเนี่ยพี่จะขับไปเชียงใหม่พี่จะขับไปได้เลยครับผมเรารับประกันให้บริการฉุกเฉินเรามีให้ครับ โอเคเดี๋ยวมันจะออกนอกประเด็นไปไกลนะครับอันนี้ก็เห็นด้านหน้าก็เป็นด้านหน้ากระจัง Toyota ทั่วไปสีผมให้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้ก็เป็นสีดำโรงงานสวยๆครับฟิล์มเป็นฟิล์มหกสิบประหลอดน้อยประหลอดน้อยๆมาครับผม แม็กแม็กสิบห้าเดี๋ยวให้แพนให้ดูความกว้างรอบๆเลยครับ คือต้องบอกว่า Vios เนี่ยมันเป็นรถ city car ตัวแรกๆเลยที่ Toyota นำเข้ามาให้เลยครับผมก็ Vios มีมานานแล้วนะทุกวันนี้ก็จะจะเป็น ยี่สิบ ปีแล้วเหมือนกันครับผมโมเดอ่าตัว ตัวลายลายเขาลาย Vios ก็ยังมีอยู่กันให้เห็นนะครับ อ่ะอันนี้ให้เห็นด้านข้างไปแล้ว เดี๋ยวให้เห็นด้านท้ายครับ ว่า Soluna Vios ครับผม แล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดห้า E ระบบ Variable Valve Timing ครับผมหรือว่าระบบวาล์วแปรผันตัวย่อของเขาคือ วี วี ที ไอ นั่นเองนะครับผมมีระบบวาล์วแปรผัน ก็แล้วแต่บางแบรนด์จะเรียกนะครับคุณผู้ชมก็บางแบรนด์ก็เรียกว่า วี เทค บางแบรนด์ก็เรียกว่า มีเวก อย่างของนิสสันเนี่ยก็ ซี ที วี อ่ะ ซี ที วี ไม่ใช่ ซี วี ที ซี วี ที มันเกียร์นะ แต่เขาก็มีระบบวาล์วแปรผันเหมือนกันที่เรียกชื่อไม่เหมือนกันครับ ข้อดีของวาล์วแปรผันพี่ระบบวาล์วจะเปิดอวกาศอัดเข้ามาเยอะเมื่อถึงรอบที่ตั้งเอาไว้ ข้อดีคืออัตราการเร่งมาไวขึ้นครับ แล้วก็การประหยัดน้ำมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยครับผม คันนี้ถึงจะเป็นรถปี ศูนย์ห้า นะพี่ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้นะครับ สีเดียวกันให้กับตัวรถเลย มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยครับลูกค้า เดี๋ยวผมอนุญาตให้ดูแผนบริเวณด้านกว้างด้านรอบตรงนี้หน่อยนะ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นด้านเรียกว่าบริเวณด้านอีกด้านหนึ่งด้านขวาของตัวรถ ก็ให้เห็นถึงความสวยงาม สีที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าครับ โอเคครับ อันนี้ผมอยู่ในตัวเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวนี้เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าได้กลิ่นอายความความเป็นเก้าความไม่ใช่ เก้าสิบ กลิ่นอายของความเป็นเด็กยุค เก้าสิบ มีกลิ่นอายของความเป็น สองพัน ครับผม หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ในประวัติของเจ้า Toyota Soluna Vios ตัวนี้นะ ต้องบอกว่าเขามีตัวเทอร์โบมาให้ด้วยนะจ๊ะพี่ และมีจำนวนคำจำกัดมาก ผมบอกเลยว่าตอนนั้นผมยังเป็นเด็กๆอยู่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเยอะนะ แต่ด้วยความมีเทอร์โบของเขาสามารถเรียกว่าไม่กลัวใครบนท้องถนนนี้เลยสำหรับในยุคนั้นนะครับ ก็ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพวกนั้นนิดนึง ก็ ต้องบอกว่าภายในดูดีหมดครบทุกอย่างเลยนะครับผมให้กล้องแพนดูเลยแผงประตูเนี่ยครับ แผงประตูนะพี่ รถปี ศูนย์ห้า นะ สภาพอย่างเงี้ย ผมก็ต้องบอกว่าดูแลรักษามาดีมาดีกริปจริงๆครับ พี่ดูคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าสีเดิมๆ ไม่มีซีด ไม่มีแตก พวงมาลัยไม่มีเหนียว ไม่มีลอก ไม่มีอะไรเลยพี่ เนี่ยช่องทุกอย่างคอนโซลเลขมงเลขไมล์ไฟเฟยใช้ได้หมดครบทุกอย่างเลยครับผม แม้กระทั่งตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าเดิมๆของเขาเนี่ยครับพี่ ก็ต้องบอกว่าผมให้เก้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่ มัน มัน มันไม่ได้มีเลอะอะไร ไม่ได้มีขาดอะไรเลย ผมต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีมากๆนะครับ เลขไมล์สองแสนเองพี่ สองแสนเองนะ ผมใช้คำว่า สองแสน เอง เพราะเปรียบเทียบจากอายุการใช้งานแล้วเนี่ย บอกเลยว่า สองแสน เองเลยจริงๆครับพี่ ก็รถใช้งานมาเป็นสิบปีแล้วก็ใช้งานปกติทั่วไปไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับ แอร์ แอร์ขั้วโลกเหนือมากเลยพี่ แอร์ยังหนาวอยู่เลยครับผม ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบ ระบบเกียร์ครับผมมีเกียร์ L สำหรับขึ้นเขาเกียร์สองสำหรับอ่าไว้เล่นเกียร์อะไรพวกนี้เกียร์ D หมดปกติ แล้วก็เกียร์ P เกียร์ R ทั่วไปครับ ภายในโดยรวมตากล้องเปิดด้านหลังถ่ายได้เลยครับผม ผมบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆสำหรับรถคันนี้นะ กระจกข้างก็เป็นพับไฟฟ้าให้แล้วด้วยในตัว E เนี่ยพี่รถแสนห้าเองรถแสนห้าผ่อนสามพันกันแดดกันฝนไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ ห่างไกลพวกอ่าโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้ที่มันอัปเดตนะพวกโควงโควิดอะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปเสี่ยงขึ้นมอไซค์ไม่ต้องไปเสี่ยงตากฝนไม่ต้องไปเสี่ยงการถูกรถชนในขณะนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์หรือขณะการเดินทางพวกนี้ พี่ สามพัน เอง สามพัน พี่ขึ้น บี ที เอส วันหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วโดนต่อค่าวินโดนค่าอะไรเนี่ยครับผมใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยผ่อน สามพัน พี่เบื่อพี่จะขายทิ้งผมก็ว่ามันไม่ขาดทุนเยอะเลยครับผมอย่างไรก็ได้กำไรใช้แน่นอนมันคงไม่ต่ำไม่มากกว่านี้แล้วแหละแสนห้านะครับพี่ใครสนใจมาดูกันได้เดี๋ยวผมพาไปชมหัวใจหลักของห้องเครื่องกันต่อหน่อยแล้วกัน โอเคครับพี่ผมอยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า E เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นยังเป็นสภาพน้องนางฟ้าอยู่นะครับผมถามว่านางฟ้ายังไงเนี่ยพี่อ่ะผมให้ดูอย่างที่ผมให้ดูทุกคลิปเลยนะผมจะให้ดูคานหน้าบริเวณโครงสร้างหลักเลยครับผมเนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นตามอกต่างๆของเขานะสีเดิมโรงงานไม่ได้มีการชนหนักถึงโครงสร้างหลักไม่มีการจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมเลยเนี่ยฝากระโปรงก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานมาให้อยู่นะครับ รถไม่มีโดนมาพี่ไม่มีโดนถึงโครงสร้างหลักเครื่อง วี วี ที ไอ ครับผมวาล์วแปรผันมีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ รอบเครื่องเดินเงียบนะไม่มีเสียงวาล์วดังไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มโดยรวมผมดูแล้วโอเคโอเคมากๆเลยแหละ ป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสรุปเจ้าสินสอดน้องดำคันนี้กันหน่อยแล้วกันครับ ขออนุญาตสรุปเจ้าสินสอดคันนี้แล้วกันนะครับผมผมจะบอกทั้งเงินสดและเงินผ่อนเลยนะครับเงินผ่อนเนี่ยพี่วางเงินจองหนึ่งร้อยนะพี่ผ่อนเดือนละ สามพัน เองครับพี่ ผ่อนเบาสบายสบายกระเป๋ามากๆเลยครับผมและของแถมทุกอย่างผมไม่มีตัดออกนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มีให้ทั่วประเทศไทยเลยนานสูงสุดปีหนึ่งเลยนะ บริการขัดเคลือบสีพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันกอโทษครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองมาให้เลยครับผมและรวมถึงการรับประกันหลังการขายมีมี book service มาให้มีลายเซ็น sales manager มีลายเซ็นผมมีลายเซ็นลูกค้าทุกคนเห็นชัดเจนครับว่าวันรับรถมันพร้อมใช้งานพี่ออกรถจากโชว์รูมผมปุ๊บปึ้งคือพี่เดินทางไปต่างจังหวัดพี่ไปไหนไปได้อะพี่จะไปตรังหรือว่าพี่จะไปเชียงใหม่รถคันนี้สามารถนำพาพี่ไปได้แน่นอนนะผมรถทุกคันไปได้อย่างนั้นจริงๆการรับประกันมีปัญหาอะไรขับเข้ามาที่ Perfectcar ได้เลยครับผมเราดูแล service ท่านให้อย่างเต็มที่ครับ ส่วนราคาเงินอ่าเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองพี่ผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกจริงๆ แล้วก็ใครที่ดูเงินผ่อนนะพี่วางเงินจองเท่าไหร่ผมลดให้พี่กลับคืนไปเท่านั้นเลยสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ ถ้าใครสนใจรถพรีเมียมรถราคาถูกรถที่เรียกว่าผ่อนประหยัดอย่างนี้ อาจจะมองว่า ยังไงดีบางบางท่านน่ะจะมองหารถที่ซื้อคนเดียวจบ ผมบอกเลยนะคันนี้เงินเดือน เก้าพัน ยังไงพี่ก็จบพี่รับเงินสดยังไงพี่ก็จบคนเดียวพี่ค้าขายยังไงพี่ก็จบคนเดียวได้เลยครับผม ดันแบบไม่ต้องใช้เงินดาวกันได้เลยครับไฟแนนซ์ผมมีสิบสถาบันการเงินครับเรทดอกเบี้ยพิเศษผมมีครับใครสนใจโทรหาปาร์คเบอร์โทรด้านล่างนี้ติดต่อได้เลยครับเบอร์นี้เมมแล้วขึ้นไลน์ใครไม่อยากเมมสแกน คิว อาร์ Code มาคุยกันได้แต่ถ้าอยากคุยกันเน้นไวรวดเร็วกลัวรถคันนี้หายไปไหนโทรครับพี่โทรไม่งั้นจะเจอปัญหาที่เจอกันบ่อยๆคือรถหายไปแล้วครับพี่ไม่ได้หายไปไหนนะไม่ได้โดนขโมยลูกค้าสอยออกไปเรียบร้อยแล้วครับผมยังไงโทรมานะพี่ผมรออยู่มาคุยกันครับยังไงใครชอบคลิปนี้อยากแชร์ข้อมูลสาระดีๆอยากอัปเดตความรู้ติดตัวเอาไว้กดกระดิ่ง Subscribe ไว้ด้วยครับเมื่อไหร่ที่มีคลิปหน้าแจ้งเตือนมาท่านจะไม่พลาดแต่บอกเลยเรามีทุกวันใช่ไหมเจมส์ พูดดิครับกล้องไม่รู้คุณต้องพูด อ๋อไม่ได้ยินเหรอโอเคครับคลิปเรามีทุกวันนะครับผมยังไงขออนุญาต ฝากตัว ฝากรถทุกคันฝาก Perfectcar เอาไว้กันด้วยครับเมื่อไหร่จะซื้อรถคิดถึง Perfect เป็นอันดับแรกนะครับและเข้ามาดูกันชอบว่ากันต่อไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ส่วนมากที่มาดูแล้วก็ชอบกันครับยังไงวันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ